สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ลุงโหน่งจะทำไข่เจียวพริกแกงนะครับ เป็นเมนูที่รังสรรค์ขึ้นมานะฮะ เอฟ ซี สามารถทำกินได้นะครับพริกแกงเรานี่แหละครับถ้าเราตำพริกแกงเองก็จะดีนะครับจะอร่อยหอมนะอ่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป อ่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมัน ให้ร้อนแล้วนะครับ ก็ราดใส่ลงไปครับ ฟูสวยมากครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือ ไข่เจียวพริกแกงนะครับลองทำดูหนูทำได้นะครับอร่อยๆนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ พอข้างล่างมันสุกนิดหน่อยแล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะครับตวัดขึ้นมา อร่อยครับ เอฟ ซี ลองทำดูครับอร่อยนะครับไข่เจียวพริกแกงนะครับ เราก็จะค่อยๆแซะลงไปข้างๆนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงให้ให้ ไข่ที่ตรงกลางมันทะลุลงไปข้างล่างครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเจียวไข่ให้อร่อยนะครับฟูหอมนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะพลิกนะฮะเอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็ ยกขึ้นมาจากที่นึงครับพอโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยฝีมือนะครับ เนี่ย เอฟ ซี ดูนะครับข้างล่างก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะฮะอันนี้คือข้างล่างสุกแล้วนะครับ สวยงามมากครับ เอฟ ซี ครับลองทำดูนะครับลองทำทานกันดู
ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่มือ
แต่แต่แต่เมื่อกี้นี่เป็นเมื่อกี้นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของกุ๊กนะครับ เพราะนั้นก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะมันต้องผ่านการฝึกฝนนะครับ ตอนนี้หอมมากครับ เอฟ ซี นะครับพริกแกงหอมพริกแกงครับ ลอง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 ทำทานนะครับพริกแกงนี่เราตำเองก็จะอร่อยนะครับ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้โหไข่ฟูสวยมากครับ เอฟ ซี ลองทำดูนะครับไข่เจียวพริกแกง วันนี้ขอบคุณมากครับผม